สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดียามค่ำคืนค่ะ Hello everyone. Good night. Don't good night yet. Good evening everyone. I'm uh, coming here today to make a Facebook Live to my friend in Facebook นะคะ ก็อยากจะมาแชร์นะคะใน Facebook นะคะ Today we have an online training again in the morning about after sales and rental service. ก็ตอนเช้านะคะเราก็มีนะคะคลาสออนไลน์นะคะ ซึ่งเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาเรียนกับเราได้นะคะ วันนี้หัวข้อนะคะก็คือเรื่องนะคะการให้บริการหลังการขายและให้เช่านะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆใน Facebook นะคะ ได้อัปเดตข้อมูลกันด้วย So I want to share with my Facebook friend as well about the topic that I share this morning นะคะ มาดูกันก่อนค่ะว่าทำไมบริการหลังการขายนะคะ และให้เช่าเนี่ยมันถึงสำคัญ Why after sales and rental service is very important in real estate business นะคะทำไมมันถึงสำคัญในธุรกิจนายหน้าอสังหาของเรานะคะ Because you must know our business nature is a referral based business. Our business is referral based business นะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะคะ โดยธรรมชาติของมันเนี่ยนะ คือธุรกิจที่นะคะมาจากการบอกต่อนะคะฉะนั้นการให้บริการหลังการขายเนี่ยมันเป็นตัวนะคะที่จะทำให้นะคะลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการหรือบอกต่อให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยมาใช้บริการเรา So the after sales and rental service is the key, important, is very important key because we want them to come back again. We want them to tell their friend to come to use our service. So after sales and rental service is very important in our business. จำไว้นะคะ ธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะการที่เราจะมีบริการหลังการขายและให้เช่าเนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะเราอยากจะให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการ โอเค so remember this, we are referral based business นะคะจำคำที่เดียบอกไว้นะคะว่าธุรกิจของเราคือธุรกิจแห่งการบอกต่อนะคะอ่ะเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังคำถามของเดียนะคะ คุณคิดว่าผู้ขายทุกคนเนี่ยเหมือนกันไหม ผู้ซื้อทุกคนเหมือนกันไหม ผู้เช่าทุกคนเหมือนกันไหม ซึ่งพวกเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าผู้ขายผู้ซื้อผู้เช่าทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกัน มีความต้องการ มีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน As we all knew, the property owner, the seller, the buyer, the tenant, they are different, they are different. But for us, we should not Be like that. We should give the same standard to all our client. แต่สำหรับนายหน้าอสังหานะคะ เราควรจะนะคะมีมาตรฐานเดียวนะคะ มาตรฐานเดิมในทุกครั้งเนี่ยที่เราให้บริการลูกค้า เพราะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ because we know that uh, other people in the market, buyer, seller, tenant, then they're different. But for us, our service should not be different, should be the same as the good standard. They should get a very good service from you นะคะการให้บริการของเราเนี่ยควรจะต้องเหมือนเดิมก็คือมีมาตรฐานนะมีมาตรฐานทุกครั้งนะคะ ทีนี้มาดูกันว่านะคะบริการหลังการขายให้เช่าที่นายหน้าเนี่ยควรจะมีให้ลูกค้าเนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง So come and see in Thailand, you know uh, after real estate agent give you a service, what they should give you for after sales and rental service? I I will share with you you here. I have the slides next to me. I'm down นะคะโต๊ะรกนิดนึงนะคะ uh, I have a slide here so we can have a look together, okay? นะคะเดี๋ยวเราดูกันนะดูกันไปเลยนะคะ Let's have a look. The first thing we should help, we should get the service for the uh, water and electric meter transfer นะคะบริการหลังการขายแรกที่นะคะนายหน้าควรจะมีให้ลูกค้าก็คือการช่วยเหลือนะคะโอนมิเตอร์น้ำไฟหรือการเปลี่ยนชื่อนะคะในการใช้บริการอินเทอร์เน็ตหรือนะคะมั่นใจว่านะคะพวกบิลต่างๆเนี่ยได้รับการชำระเรียบร้อยแล้วนะคะจากผู้เช่าเดิมหรือเจ้าของเดิมนะคะ The real estate agent must make sure that this property, you know the the owner or the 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 previous tenant already pay for the water, already pay for the bill, already pay for the internet bill, and everything should change to the new owner นะคะทุกอย่างก็ควรจะต้องได้รับการเปลี่ยนชื่อนะคะไปที่ลูกค้าขอโทษทีไปที่เจ้าของบ้านคนใหม่ Everything should change to the new owner, โอเคนะคะถัดไปมีอะไรอีกนะคะมีอะไรอีกอ่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะนายหน้าจะต้องเช็คนะคะเรื่องของอ่ะค่าส่วนกลางนะคะค่าส่วนกลางค่าเบี้ยปรับค่าที่จอดรถนะคะหรือนะคะค่าประกันอ่าหรือค่าน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้กับทางคอนโดนะคะอยู่ทางนิติเนี่ยจ่ายค่าน้ำกับทางคอนโดนะคะอันนี้นายหน้านะคะจะต้องมั่นใจว่าบิลต่างๆเนี่ยจ่ายเรียบร้อยแล้ว Also you need to double check you know If the previous previous tenant or the the own owner already pay for the uh, maintenance fee, right? We call here juristic person. If they already paid for the parking, if they already pay for everything, make sure, make sure, because if you want to sell the condo, you know, in Thailand, you must have the paper from the juristic person that you are debt free นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายคอนโดนะคะ หรือโอนเนี่ยนะคะ คอนโดในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีใบปลอดหนี้จากนิติด้วยนะคะ เทคนิคก็คือว่าให้ขอใบเสร็จนะคะ เดือนสุดท้ายนะคะ My uh, technique is I will ask to see you know the latest receipt, the latest receipt that uh, the owner already paid, okay, or the tenant already paid นะคะ ขอดูใบเสร็จนะคะ อาจจะ สาม เดือนสุดท้ายก็ได้นะคะ อ่า ถัดไปมีอะไรอีกนะคะอ่า Sometimes the the owner can ask for the tax refund you know They also have the some kind of a requirement from the government, so you need to check, you need to get it up to date นะคะ ก็นะคะ เจ้าของบางคนสามารถขอคืนภาษีได้ด้วย แต่ว่าจะต้องดูนะคะ มาตรการของรัฐนะคะ เป็นเป็นในแต่ละครั้งไปจะต้องเช็คนะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้อัปเดตอยู่เสมอนะคะ อ่าแล้วก็เอกสารนะคะ พวกใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จค่าโอนกรรมสิทธิ์ ใบเสร็จค่าน้ำใบเสร็จทุกอย่างอะค่ะ จะต้องเก็บเอาไว้นะคะ อย่างน้อยประมาณ ห้า ปีนะคะ เอกสารสำคัญนะคะ จะต้องเก็บนะคะ อย่างน้อยประมาณ ห้า ปี All the important document or all the receipt must be kept at least five years, at least five years, okay? Because uh, if in the future and the, the tax revenue want to check you, so they can uh, ask to see the document นะคะ เผื่อในอนาคตเนี่ยนะคะกรมสรรพากรหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเขาอยากจะขอดูเอกสารนะคะ อันนี้เราก็ต้องแนะนำลูกค้าไปด้วยว่าเอกสารสำคัญเนี่ยควรจะเก็บเอาไว้อย่างน้อยนะคะ ประมาณ ห้า ปีนะคะ พวกใบเสร็จต่างๆนะคะค่ะ ภาษีนะคะ ภาษีโรงเรือน หรืออะไรต่างๆที่เป็นใบเสร็จทั้งหมดนะคะ เราควรจะแจ้งให้ลูกค้าเนี่ยเก็บเอาไว้อย่างน้อยประมาณ ห้า ปีนะคะ อ่ะ ถัดไปมีอะไรอีกนะคะ ในส่วนของผู้ซื้อบ้านนะคะ ก็สามารถทำเรื่องลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ แต่ก็จะต้องดูมาตรการของรัฐนะคะ ซึ่งคุณจะต้องอัปเดตนะคะ ในแต่ละครั้งครั้งไปนะคะเนี่ยเราก็ให้ข้อมูลลูกค้าด้วย แต่เราจะต้องเช็คนะคะ จากหน่วยงานนั้นๆโดยตรงนะคะ เดี๋ยวแนะนำนะคะ การติดต่อราชการในประเทศไทยเนี่ยนะคะ บางทีเรา ไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ก็ไม่ได้เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดนะคะ ขอให้เปลี่ยนแบบฟอร์มบ้างนู่นนี่นั่น ถ้าอยากจะชัวร์จริงๆนะคะ ให้ไปติดต่อที่หน่วยงานนั้นๆเลยนะคะ For like uh, in Thailand, you know, if you want to contact all the government office, I, I won't recommend you just to check over the website because sometimes the information over there is not updated. So if you want to get the, the real answer, you should go contact them like face to face, you know. And for now, you know, because during the COVID nineteen, maybe they will improve the system because now they do it more online นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ในโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะทางราชการหน่วยงานราชการก็อาจจะมีการปรับปรุงพัฒนาระบบออนไลน์ให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาจจะโทรเป็นสายด่วนเข้าไปสอบถามหรือว่าเช็คข้อมูลนะคะ ล่าสุดจากเว็บไซต์ แต่ถ้าเกิดจากประสบการณ์นะคะ ให้ดีที่สุดก็คือไปติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะคะ ก็จะได้รับข้อมูลที่ดีที่สุดนะคะ อ่ะมีอะไรอีกนะ เราต้องทำการส่งมอบบ้านนะคะ ส่งมอบบ้าน ส่งมอบคอนโด You need to do the key given process. It's not just to give the key. It's not just to keep the to give the key to them นะคะ การส่งมอบบ้านไม่ใช่การที่เราแค่เอากุญแจไปให้เขานะคะ นายหน้าหลาย ๆ คนคิดว่า อ๋อ พาลูกค้าไปโอนลูกค้าได้โฉนดแล้วก็เรื่องของเขาสินะคะ ไม่ใช่หรือทำสัญญาเช่าเรียบร้อย มีสัญญาเช่าเรื่องของคุณนะคะ ไม่ใช่นะคะ process เรายังไม่จบ คุณต้องส่งมอบอสังหา มีรายงานสภาพอสังหานะคะ แล้วก็เซ็นรับการส่งมอบด้วยนะคะ พร้อมกับนะคะเซ็นยอมรับรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆนะคะ อาจจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาก็ได้นะคะ When you do the key given process, you need to have a, all the checklist and let the tenant or the new owner test everything again you know and or you can take a photo or video and make sure that everything is all right. Double check again, let them check the property again, and then you give them the key and everything just fine, but you need to sign the paper that everything is alright นะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องมีการเซ็นรับมอบบ้านด้วยนะคะทำให้เป็นรูปแบบนะ ให้เป็นทางการนะคะ ไปในแบบเดียวกันอาจจะมีการส่งการ์ดขอบคุณนะคะ หรือมีชุดของขวัญ Also send a thank you card or you have a gift set. The gift uh, no need to be expensive you know can be like anything in your area, can be uh, a small gift but very nice, and tag it with your name tag Or name card and give it to your client นะคะของขวัญที่เราจะให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเป็นของแพงก็ได้ อาจจะเป็นของที่อยู่ในชุมชนของเรา เป็นผักเป็นผลไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ และเราก็นะคะทำเป็น gift set ให้มันสวยๆเนาะแล้วก็ติดนะคะ อาจจะเป็นนามบัตรของเรานะคะ หรือเป็นป้ายชื่ออะไรอย่างเงี้ยที่ลูกค้าเห็นว่าอันเนี้ยนะคะเป็นสื่อว่าเป็นตัวเราเนาะนะคะอ่ะอื่นๆนะคะก็เป็นการแจ้งลูกค้าล่วงหน้านะคะก่อนหมดสัญญาเช่านะคะ You need to notify the tenant three months before the contract will be over. Three months before, you should notify the tenant that the, the contract will be over, what they want to do, they want to renew, they want to move, they want to buy, or they want to sell, whatever they want, okay? But you need to contact them three months before the contract will be over นะคะ เราก็ต้องแจ้งผู้เช่านะคะ สาม เดือนก่อนหมดสัญญาเช่านะคะ สอบถามพูดคุย ลูกค้าอยากจะอยู่ต่อไหมอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือยัง หรือว่าอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายนะคะ สอบถามพูดคุยกันนะคะ อยากจะต่อสัญญาหรืออยากจะทำอย่างไร เราจะได้ให้นะคะการบริการนะกับลูกค้าตรงนั้นได้ โอเค Don't forget, we want them to be happy and they will come back and tell their friend to come back to us as well นะคะ เราอยากให้ลูกค้าเราเนี่ยนะคะ happy นะคะ พึงพอใจในการใช้บริการของเรา แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะคะ หรือญาติพี่น้องนะคะ ให้มาใช้บริการเราด้วยเช่นกันนะคะอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เดียอยากจะให้เอเจนต์ทุกคนนะคะ มีให้ลูกค้าก็คือคำแนะนำพื้นที่และชุมชน อาจจะเป็น list นะคะโรงเรียน โรงพยาบาลนะคะ หรือร้านอาหารหรือในชุมชนเนี้ยนะคะ มีอะไรยังไงบ้างนะคะอาจจะมีแค่ สอง หน้าก็ได้นะคะ ไม่ต้องยาวมาก แต่อย่างน้อยเนี่ยลูกค้าย้ายมาอยู่ใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้รู้ว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้างนะคะ Also, you should prepare area guide area guide included you know uh, the things nearby, the restaurant, school, hospital, whatever you know At least the new owner or the new tenant, they have this information for them. Help them make their life easier you know and it's not hard for us. We already have this information. We can just give it to them and make it nice you know add on your value to them นะคะเราเนี่ยมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถเนี่ยนำมาทำเป็นรายงานสวยๆเนี่ยส่งให้ลูกค้าออนไลน์ก็ได้นะคะ ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยนะคะประทับใจ ประทับใจกับเราแล้วบอกต่อนะคะ แล้วก็กลับมาใช้บริการเรามากขึ้นนะคะเด็กก็อยากจะฝากเอาไว้ประมาณนี้นะคะที่สำคัญสำคัญเนาะอ่าตารางสัปดาห์หน้าออกแล้วนะคะ ใครอยากจะมาเรียนนะคะ เปิดให้เรียนฟรีเฉพาะช่วงโควิดเท่านั้นนะคะ คุณอย่าพลาดโอกาสนี้มีทั้งคลาสภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เดี๋ยวเดียจะฝากลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ละกันนะคะ Also next week we have a everyday training from Remax Thailand at ten o'clock in the morning. The schedule already, you know, we already had a schedule. I will put it in my comments and everyone can join, not just Remax, everyone can join our training นะคะ ทุกคนสามารถมาจอยนะคะ training ของเราได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะฝากเอาไว้ในในลิงก์นะคะ ในคอมเมนต์ให้ละกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาใช้เวลาร่วมกันนะคะ ยังไงก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วก็ใช้เวลาช่วงเวลาเนี้ยพัฒนาตัวเองนะคะ ให้มากที่สุดเซตระบบใหม่นะคะ ปรับปรุงพัฒนาตัวเองเสียใหม่นะคะ You should use this special time to to improve yourself, to develop yourself, okay? So you can just join our training. We have it in Thai and English. I will put the link for you and you can just uh, register right away, okay? I hope to see you guys in my online class นะคะ ก็หวังว่าจะได้พบเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ในคลาสออนไลน์นะคะของเรานะคะ เปิดให้ทุกคนเข้าเรียนได้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ Good night.